สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่อง่ำชมชื่น คุณพ่อคูมพันธ์ตุลาการค่ะ EP นี้เป็น EP ที่321ค่ะพี่น้อง สานแต่เช้าเลยค่ะ มาดูคุณพ่อคูมพันธ์สานตะกร้านะคะ นี่ค่ะ ตะกร้าน้อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ งามงามค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ
น้ำไปไหน
ช่องคูมพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ
กดน้ำ
ตอนนี้ก็ได้ขึ้นลูกตะกร้าแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ สานแต่เช้าเลยค่ะ คุมพันไปตักบาตรหน้าบ้านมาก็เห็นพ่อสานตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณคุมพันก็จะไปดูแลคุณแม่อาบน้ำค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากัน ตอนนี้ก็ตี ตอกเข้าให้แน่นๆก่อนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พ่อขากินโอนตินก่อนนะคะ EP ที่321ค่ะ การจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่น วันนี้ก็น่าจะได้ออกคลิปการสานตะกร้าเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณพ่อไม่ได้ไปหาหมอค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ คมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านค่ะ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้โชคดี ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆนะคะ ไม่มีงาน ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องลงทุนใช้งบประมาณใช้กำลังกายกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์ค่ะพี่น้องอดทนเด้อค่ะเด้อ ความเพียรทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ หากท่านใดผิดหวังในชีวิต ก็อย่าท้อแท้นะคะ อย่าท้อแท้ ทำงานไม่ประสบความสำเร็จอย่าท้อแท้ นะล้มแล้วให้ลุก ให้รีบลุก ถ้าลุกขึ้นมาได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะตั้งตัวได้เร็วขึ้นนะคะ สู้ๆ ไม่มีปัญหาใดที่แก้ไขไม่ได้นะคะ เราก็แก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี จะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ เราก็จะภาคภูมิใจค่ะ เจอปัญหาห้ามท้อแท้โดยเด็ดขาดนะคะ ต้องสู้ เหมือนกับการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ต้องใจเย็นๆค่ะ อดทน ใช้จิตวิญญาณในความเป็นครู ใช้ความเมตตาต่อนักเรียน รักเมตตาต่อศิษย์ นะเข้าใจพฤติกรรมของนักเรียน เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ สอนใจเย็นๆ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
EP ที่ 321 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ